สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งวันนี้ทางช่องก็จะมาแชร์ข่าวทางด้านวงการบันเทิงอีกตามเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาแล้วจ้าคลิปนี้ตามสัญญาค่ะ ว่าแล้วเชียวงานแกงก็มาค่ะ อย่างที่ เอฟ ซี ว่าค่ะ น้องก๊อตไม่มาคนเดียวแน่นอน น้องริชชี่ต้องเป็นคนถ่ายรูปให้น้องก๊อตแน่ๆ ซึ่งคลิปนี้เรามาดูรูปเดี่ยวของน้องก๊อตและน้องริชชี่ไปก่อนค่ะสำหรับคลิปหน้ามีรูปคู่มาฝาก เอฟ ซี แน่นอนค่ะ อย่ารอช้าเลยเรามายิ้มหน้าบานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ